ไม่สนุกเลย มึงดูกูดิ กูมาเล่นเป็นเด็กเลยอะ
ไอ้เยะแบะไอ้ไอ้เยะแบะ
โอ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ยแหม อ่ะอ่ะตีโอโดนแล้วโดนแล้ว โดนโดนตีหลังแล้ว
ชี้หน้าเลยตบมือปรบมือ
เฮ้ยของกูอะไอ้สัตว์ แต่กูไม่รู้ว่าคือที่นี่ไอ้เหี้ยสัตว์หนาว อืมดูแผน
ไม่รู้ดิไม่หยุด นี่พอมึงดูแผนที่แล้วกูเห็นด้วย
เหี้ยขี้โกงว่ะ เฮ้ยมาอยู่มาอยู่ขวา รู้เปล่าวะ เราสังหรณ์กูมันบอกอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่รู้อะ ชี้ทิศ
ทำไมหน้าจอกูแดงอ่ะ
นั่นเดี๋ยวเหมือนกัน
ตัวอะไรกูไม่เคยเห็นตัวนี้กูกลัวกูกลัว
ให้นิกมาดูนี่ดิ
หืม
เชียเนี่ยทางนั้น
หาเครื่องปั่นนนท์เปิดเปิดเปิดแบบได้ปะ
เออวะกูมีนี่หว่า ทุกคน
เงยไปเครื่องไปเครื่องสว่าง เอ้ยไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้มันกลับบ้านได้ไว
เฮียแม่งอยู่ไกลเฮียนี่เถอะ เฮียเฮีย
เนี่ยเนี่ย
อะไรวะ
เอออะไรมันแดงๆวะ
อยู่ทางอยู่อยู่อยู่ข้างหลังกูนะจริงมามาจากทางนู้นนะ
หนาวเหรอ
ก็กูหันไปแล้วมันมันแจ้งเตือนกูละ เออแล้วที่เดอะไวท์มันโดนคืออะไร
เออเนี่ยผมผมยังงงอยู่เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
โอเค ไป
ไหนกูลองไปช่วยมันดิกูอยากรู้จริงๆว่าคือตัวอะไร
ไหน
มีโทเทมตรงนั้นนนท์
เดี๋ยวกูไปถอด เดี๋ยวกูไปถอนโทษเทมก่อนนะ
มึงถอนเลย
มีเอาเทมอันหนึ่งอยู่ข้างหลังกู
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์จะเด็ดเลยโต้
จะเลโต้
นี่กูทับไม้ใส่เลยเฮียโจ๊กเกอร์จะเด็ดเลยโต้
ด่านมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ด่านมัน
มันหัวเราะอ่ะ มันแบบหา
ตัวร้าย
ตัวร้าย
ตัวร้ายแต่ก็รักนะจ๊ะ
เฮีย โอ้เฮีย
มันมันอยู่เครื่องมันอยู่เครื่องกู โจ๊กเกอร์จะเด็ดเลยโต้อยู่เครื่องกู มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้เฮียจันเลโต้ไอ้สัตว์
เรียกเรียกชื่อฆาตกรเถอะ
คือตัวเฮียทิกเตอร์ เฮีย
มิสเตอร์เจ กูรู้แล้วกูเรียกใครพี่
มิสเตอร์เจ เฮ้ยเฮียมิสเตอร์เจ
ไอ้เหี้ยอะไรอีกคนหนึ่งไม่ไม่ปั่นเลย
มีเครื่องนึงที่กูปั่นทิ้งไว้เดี๋ยวกูต้องไปปั่นต่อ
มันโดนไล่อ๋อมันโดนไล่ดีกว่า โอ้ยเหี้ย แล้วกูแหลกจังวะ กูปั่นตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะกูปั่นตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะ กูปั่นตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรวะ มันตายกลัวมันตายวะ ลอยไปแล้วอ่ะ
มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจอย่าทำผม มิสเตอร์เจ
มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจ
มิสเตอร์เจมิสเตอร์เจ มันฟาดกู
เฮ้ยหยุดหยุดการทำมึงไอสัตว์ ล้มเลยหัวแสบตายน้อง
สวยสวยสวย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมึงมึงเจอกูเอ้ยฟ้าไปโดนกระจอก มิสเตอร์เจมิสเตอร์เจ โอ้มิสเตอร์เจ เดี๋ยวแม่งปามีดนะ มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจ ไอ้เหี้ยก็โดนละอื้อ เย้ อืมได้กู เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอมิสเตอร์เจ เดี๋ยวมึงเจอมิสเตอร์เจ กูเจอมิสเตอร์เจ กูเจอมิสเตอร์เจ
ไม่เจอไม่เจอเจ
นี่แบบนี้มันแหละก็
ไอ้เหี้ย กลัวละ เหี้ยยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวไว้ ไอ้แม่เยอะ
มันกำลังไปหาพวกมึง
ไม่ห่วงเดี๋ยวกูให้เหรอ
กูสี่เปอร์เซ็นต์เลย
เฮียเจแม่งมาแล้วอ่ะ
กูสี่เปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยวไว้ฝากด้วย
กูสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ที่มันไล่ตามกูไอ้สัตว์เดี๋ยวไว้ไอ้เหี้ย
กูเจ็บเลยช่วยกูทีกูจะตายกูจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เจ็บอะไรกูอยู่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไว้ไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอกแม่งชิวอ่ะ
กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว
ไปนะอย่าไปนะอย่าไปนะ ไปนะ
กูเข้าตู้เลยเดี๋ยวกูจะอัดหน้าแม่งเลย
กูจะหลุดพ้น
ไซฝรั่ง ไอ้ฝรั่งกูอัดหน้ามันแล้วกูไม่วิ่งเลย
โดนไปฝรั่ง
เฮ้ยมิสเตอร์เจ
ว้า ว้าไอ้ฝรั่ง
มันจะฟาดกูให้ได้เลย มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจ
<laughs> ชอบถูกตีเหรอไอ้ฝรั่งบ้า มึงว่าเป็นไอ้ฝรั่งเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแบบนี้มึงอย่าหาอะไรอีกเลยเหี้ย กูแหลกชิบหาย
อืมเจอใบสังเวยกูไปไอ้สัตว์ตายหาหมดเนี่ยแหละยีโรมิเจเจเข้าไปไอ้สัตว์ จิตวิทยากูเหรอ สัตว์แม่งจิตวิทยากู โจ๊กเกอร์มาแล้ว เฮียสัตว์ มันวิ่งวนไหนเฮีย
ใช่มันแคมป์แล้ว
รอ สัตว์แล้วกูเข้ามาทำเฮีย กูอยู่แม่งเลยไอ้สัตว์ กูแฟลชแบ็กกูกูไปสนุกสนานคนเดียวดีกว่าเฮีย ของกูมันคนเดียวอ่ะ อืม เจอกู กูนั่งเล่น flashbang คนเดียวกูเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้เดี๋ยวกูได้อะไรกูได้เดี๋ยวกูไปเอาไว้ดีก่อน เดี๋ยวมิสเตอร์เจแม่งมาเร็วไปกูไม่มีของเดี๋ยวเจอกู กูได้แล้ว เจอกู
แม่งเอาแฟลชแบงอย่างเดียวเลย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ อะไรกูมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยกูหายมาละกูหายมาละกูจะช่วยเฮีย ไอ้ไว้ไอ้สัตว์ ลุกหรือยัง ไว้มึงลุกหรือยัง
แต่มันน่าจะเต็มแล้วล่ะมึงไปจับมันลุกอะ
อืม ขึ้นมา
มาแล้วนนท์
ฮ่า
ไม่
คุย
ไม่แสบว่ะ
กูว่ามันแสบนะแต่มันเรียกที่เดินตรงอะ เฮีย เฮ้ย ของมึงคนเดียวไอ้ไว้ มัน ไอ้โทนี่จาไว้คนเดียวไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มึงดูชุด
เฮ้ยใส่เสื้อสีดำเลย
เดี๋ยวไว้เลย
เดอะไวท์แม่งใส่เสื้อเทียอะไรเนี่ย
คนส่งพิซซ่าในโรบอก
ไอ้เหี้ยสนใจเราบอกเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดอะไวท์ไอ้เหี้ยเดอะไวท์ยังไอ้เปิร์แม่งอย่างเต็มอะไอ้เหี้ย ไม้โอ๊กหินเอาเป็นไม้หรือเป็นหินวะ
ชาบู แต่เขาบอกว่า
ผมเลือกไม่ได้
ไม้อะไม้เวลาแข็งอะมันจะไปหินนะ ไม้เก่าอะ เวลามันตายแล้วอะ
เออ
มันจะกลายเป็นหินนะ ถ่านไง
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอะ
มึงเคยเล่น Minecraft ปะล่ะ มึงเคยเล่น Minecraft ปะล่ะ
จริง
มึง
เออเคยเฮียอะไรกับ
มึงจะถ่านใต้ดินอะ
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละไม้ เหมือนมึงขุดไม้อยู่อะ
เฮ้ย กูเบื่อหลังกูเบื่อด่านนี้ว่ะไอ้เหี้ย
เออกูเจอด่านนี้สามสี่รอบแล้วนะ เฮ้ยหัวใจกูเต้นนะ เหมือนกูจะมาวิ่งเจอฆาตกรยังไงไม่รู้วะ
เฮ้ยเฮียไนท์อัศวิน
อัศวินเนอร์
อัศวินดำมาทำอะไรอะ ไรเวทเหรอ
อาจจะ
อัศวินมนต์ดำ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะมันไล่เว้ยมันไล่เว้ย เฮ้ย กูเจออัศวินสองคนเลยไอ้เหี้ยกูเจออัศวินสองคนเลยไอ้เหี้ยกูเจออัศวินสองคนเลยไอ้เหี้ย
เรื่องของมึง
กูเจออัศวินสองคนเลย
บ้า มึงยาวเหรอยาวไหมหนา
กูเจออัศวินสองคนน่ะไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้หนา
กูตายเลยไอ้สัส
ไอ้เฮียกูหลุดเกม
กูสี่เปอร์เซ็นต์กูเชื่อใจในสี่เปอร์เซ็นต์กู สี่เปอร์เซ็นต์กู กูเชื่อใจในสี่เปอร์เซ็นต์กู
กูอยู่ในตู้
สี่เปอร์เซ็นต์กู กูเชื่อใจในสี่เปอร์เซ็นต์กู
มึงเห็น ใจไอ้เหี้ยสิ
กูตายกูตายกูตาย
ว่าไอ้ดี เอ้ยทำไมกูล่วง เอ้ย อัศวินดำ
เอ้ากูกดแล้วนะ What the fuck
เอ
กูโดนแทงรอบนึงแล้วนะ
อ
กูตาย
ทำไมมันล่องหน มันล่องหนเลย
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กูเจออัศวินสองคนอ่ะ <laughs> เฮ้ยเด็กส่งพิซซ่าในโรบอกมาช่วยกู
เฮียมันทำก็จากลงบอกเชิงวะ
เขี้ยมันพับไม้ใส่กูทำไมวะเนี่ย
ทำไมทำมือใจกู
อัศวิน กูติด
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งไล่ตามกูไอ้สัตว์ เฮ้ยตัวเหี้ยวิ่งไล่ตามกูอะไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะเมื่อกี้กี่ตัวอะ ไอ้เหี้ยกูอยู่บนเนี่ยกูออกตรงนี้ไม่ได้เหี้ยเพราะว่ามันเดินวนโลกข้างล่างไอ้เหี้ย ที่มันอยู่แบบโลกใต้ดิน
มันมาหากูครับ นนท์
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ทำไมกูเปิดเกาะเฮ้ยกูเปิดตู้เผาทำหาพ่อแม่มึงเออ มึงช่วยกูทีกูตายแล้วนนท์นนท์กูตายแล้ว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 
ไอ้สัตว์เอ้ย อัศวินดำ เพราะมึงคนเดียวไอ้ดำ ไอ้เอ้ยกูกูจะรอดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูก็พูดว่าอัศวินดำนะ กูไม่เกี่ยว เอ้ยกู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 มีชีวิตว่ะกูกูรอดว่ะ ยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ เอ้ยมึงเห็นไอ้แก่สองตัวไม่หิวเองวะ ไม่หลังแยกกูเองอะ แบบมันมีสองตัวกูมีสองตัวมึงว่าไงวะ ว่ากูมีสองคนหรอวะ
แต่สองตัวเนี้ยมันก็เจ็บเหมือนเดิมอะ
เออ แบบเจอกูอะ เฮ้ยเหี้ย
<laughs> พาราหนึ่งเม็ดไหมน้อง พาราสักเม็ดไหมน้อง
สติสัมปชัญญะกูต่ำไอ้เหี้ย หรือเมื่อกี้ไม่เห็นกูแล้วกูทำงั้นมันเลยเห็น เดี๋ยวดูกูนะเดี๋ยวดูกู ทำอะไรของแม่งวะ
เออ มึงทำอะไรวะ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอ้าไอ้เหี้ยมันก็ไม่รู้ดิ
นนท์
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยกูโดนวิญญาณไวกิ้งไงอ่ะกูเจอวิญญาณไวกิ้ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนวิญญาณไวกิ้งอันนี้กูแย่ เช็ดแผลตัวเองเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
พาราหนึ่งเม็ดนะ
ไอ้เหี้ยที่ไหน ไอ้เหี้ยกูเจอกูเจอมันกูร้องอีกดีเลย ไอ้เหี้ย กูจะบ้าตายไอ้เหี้ยนี่เปิดประตูเร็วๆมีอะไรรู้ว่าไปทางไหน กูจะได้ออก กูกลัว มา เก้าสาม ความกล้าแบบต่ำ
อีใครมันร้องดังวะ
ไอ้แม่ง โหโอเคยุงนู้นกลัวฟรีอะ หรือมันโดนเฮียตาหรือมันโดนเฮียอะไรลงวะ
ระวังมึงปวดหัวอีกนะ
โอ้
ระวังปวดหัวอีกนะ เดี๋ยวมึงกุมขมับอีกอะ
กูเออคือกูแบบจอร์ทันสันอะไอ้เหี้ย มันไปทางไหนกันวะไอ้สัตว์แล้วกูเป็นคนตายนะ มีทางออกไหม
ไม่มีนนท์มึงต้องรีบไปแล้ว ทางไหนนู้นน่ะ
ยังไงยังไง เจอประตูแล้ว
นั่นไง
ไอ้กูไปเจอมันเอาเหี้ย ไม่เป็นไร
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้สัตว์ กูว่าอะไรเหี้ยมันทำเหี้ยกูอย่างเงี้ย โชคดีมันไม่แจ้งเตือนให้แม่งรู้นะไอ้เหี้ย
กูว่ามันแจ้งเตือนเว้ย
ไอ้กูไป เข็น เหี้ยชิน
วิ่งออกไอ้เหี้ย
อืม เออ เออหมายอะไรเหี้ย ไม่ใช่อิมโมด